ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมี แก่ญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญ ใจกุศล ผู้มีศรัทธาปสาทะ มีความเชื่อ มีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาวันนี้เป็นวันพระนะโยมนะ เป็นวันพระ ธรรมะ จิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง ก็คงบรรยาย ได้ตั้ง10 นาทีนะโยม ก็จะได้ขึ้นวาระ ขึ้นศาลา ถวายพรพระ ก็คงพูดเรื่องบุญนะโยมนะ บุญเป็นที่พึ่ง บุญที่เป็นที่พึ่ง ทั้งในโลกปัจจุบัน และในโลกหน้า บุญคือขุมทรัพย์นะโยมนะ ขุมทรัพย์ ใครทำบุญก็ได้ทำขุมทรัพย์ประโยมนะ มันต้องสร้างขุมทรัพย์ซะก่อน แล้วเงินมันจะไหลนองทองจะไหลมา ลาภผลจะพูนทวีจะมั่งมีสีสุข ขุมทรัพย์เป็นคุณงามความดี สร้างให้มันเกิดขึ้นในสันดานนะโยม ที่บุคคล ควรแสวงหาให้มี ให้มันเกิดประจำในสันดานให้ได้ เมื่อ มีอยู่ก็ติดตัวแล้ว ก็จะอำนวยประโยชน์ และความสุข ให้เกิดขึ้นมา อย่างมากมายมหาศาล และยังเป็นที่พึ่ง ยึดเหนี่ยว เป็นที่ยึดถือ บุญสามารถเป็นสรณะเป็นที่พึ่งได้โยม บุญจะนำพาให้เราไม่ตกไปในทาง ที่หายนะ ในทางชั่วร้ายโยมนะ ให้ดำรงอยู่ในทาง ที่ดีตลอดเวลา ที่สมัยมีชีวิตอยู่ ถึงแม้เราจะ หมดอายุขัย จากไปแล้ว บุญก็ติดตามเราไปได้ ทุกภพทุกชาติเนี่ยโยม แล้วโยมว่าดีไหมล่ะ สำเร็จในชาตินี้ แล้วก็ไปใน เบื้องหน้าต่อ บุญเป็นเหมือนเงาตามตัวอะไรอย่างเงี้ย อาตมาว่าดีกันเลยโยม จึงชอบทำบุญนะโยม ถ้าโยมจะทำตามอาตมาก็ มิได้สงวนลิขสิทธิ์ใดๆนะโยมนะ จงทำบุญไว้เถิด เพราะบุญนั้น เป็นที่พึ่งได้ ทั้งในปัจจุบัน ปัจจุบันคือวันนี้นะโยม แล้วก็เป็นที่พึ่งในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้อีก ถ้าเราไม่คิดทำบุญเลยโยม เราจะมีที่พึ่งในวันนี้ไหมล่ะ พรุ่งนี้ก็ไม่มีเรื่องนี้ก็ไม่มีเรื่องนี้ก็ไม่มี อันนี้ไม่ได้ กล่าวถึงชาติหน้าวันนี้ยัง อีกไกลนะโยมนะ เอาชาตินี้อะไรโยม ชาตินี้คือวันนี้ตื่นมาแล้วไม่ ยังมีลมหายใจนี่แหละ นั้นบาลีจึงรับรองไว้อย่าง สวยสดงดงามว่าปุญญานิ ปะละโลกัสมิง ปฏิฏฐาหนติปานินัง มาใน สังยุตตนิกายสทาควรรค เล่มที่15หน้าที่26นะโยม เนี่ย การบุญสำคัญที่สุดในชีวิตนะโยม งั้นพวกเราทั้งหลาย อย่าละเลยบุญเลย บุญมี3ทาง ไม่ใช่จะต้องเสียสตังค์ อย่างเดียวไม่ใช่ ทานนามัย การให้ ข้าวให้น้ำจตุปัจจัย ให้ปัญญาความคิด เป็นที่ปรึกษา เป็นมันสมอง หรือเป็นคลังสมองช่วย ย่อมด้วยการ หรืออีกในหนึ่งก็คือให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งหลายทั้งปวง อาตมาเนี่ยมาให้ธรรมะเป็นทาน จะมากจะน้อย จะยาวจะสั้นนี่มัน ถือว่าให้ธรรมะทั้งนั้นเลยโยม เช้าเช้าให้ของดีกับโยมเนี่ย อาตมาไม่ต้องเสียสตังค์นะโยมนะ ไม่ต้องเสีย มีโทรศัพท์เพราะมันเสียค่าโทรศัพท์ เสียค่าไฟ นิดหน่อย อาตมาก็ได้บุญแล้วโยม ได้บุญใหญ่ด้วย แต่จะได้บุญใหญ่ด้วย ดังนั้นก็ต้องบริกรรมคาถาว่าชิตังเมชิตังเมชิตังเม หลวงพ่อแดงชนะแล้วชนะแล้วเพราะให้ธรรมะเป็นทานนะโยม <coughs> ให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งหลายใดๆในโลกนี้ งั้นเช้าขึ้นมาอย่าลืมมาให้ธรรมะ ลูกหลานเหลนโหลนนะโยมนะสำคัญ ให้ก็ คิดดีพูดดีทำดีไว้ ช่วงนี้ต้องใส่แมสไว้ระวังไว้ป้องกันไว้ ล้างมือไว้ ใช้เจนล้างมือไว้ ทานข้าวร้อนๆแยกหมู่คณะ เอาตัวรอดเป็นยอดดี บุญที่สองบุญในการรักษาศีลนะโยม การละวาด5ประการรักษาไปเถอะโยม อย่าเป็นบุญใหญ่เลย บุญที่สามเจริญจิตตภาวนา เอาทำกันง่ายๆนะโยมนะ หายใจเข้าบริกรรมว่าพุทหายใจออกบริกรรมว่าโธ บริกรรมว่าพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธ นั่นแหละเป็นการเจริญจิตตภาวนาทำให้สงบ นิ่งสักพักหนึ่งเนี่ย แล้วมันจะมองเห็นอะไรอะไรอะไรมันดีขึ้นนะโยม อะไรมันจะปลอดโปร่งขึ้น อะไรอะไรอะไรจะมันสงบขึ้นมานะโยม นี่ก็เป็นบุญแล้วโยม เป็นบุญ เป็นบุญ อันยิ่งใหญ่ แก่ชีวิต ของเราทั้งหลาย ถ้าใครทำได้ อาตมาก็ถือว่า เป็นผู้ชนะแล้วนะโยมนะ ชนะศึก <coughs> ชนะศึก หนึ่งครั้ง 5 ครั้ง 10 ครั้ง <coughs> แต่แพ้ใจตัวเองหนึ่งครั้งนี่ไม่สามารถจะชนะใจตัวเองได้ <coughs> ท่านบอกว่าแพ้แล้ว แพ้ นั้นต้องชนะใจตัวเองจิตังเมจิตังเม ชนะใจตัวเองว่าวันนี้เราต้องทำดีให้ได้ พอถึงวันพรุ่งนี้จะต้องทำดีต่อไป พอมาถึงวันมะรืนนี้ต้องรักษาดีเอาไว้ ทำกันต่อไปเลยโยม มันมีคำว่าหยุดยั้งกันแหละ สร้างขึ้นมาแล้วก็รักษาไว้ แล้วก็ทำดีกันต่อไป เราจะไม่คิดดีทำดีทำดีเหมือนศรัทธาหัวเต่าผู้เข้าผู้ออกนะโยมนะ ทำให้มันก้าวหน้า ทำให้พัฒนา ถาวร ยืนยง มั่นคง อยู่ในบุญทานการกุศลด้วยประการฉะนี้นะโยมนะ ขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธาประสาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุข มีความเจริญโชติช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงาน มีอายุวันนะสุขะโภคะภาระปฏิทานธนสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบแล้วไปด้วยธรรมและสายอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรส ความปรารถนาทุกประการเทินขอเจริญพร